ไปเร็วลูกตื่นแล้ว
ถึงเวลาตื่นแล้วไม่เคยนั่งรถแล้วมันสบายแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยใช่ไหมหลังจากที่เราเหนื่อยกันมามากนะครับกับการนอนอยู่บนชายหาด
ถึงเวลาแล้วลูก
24 ชั่วโมงตอนนี้กิจกรรมของเรา
ลูกขา ไปค่ะ
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
ไปป่าที่เรารัก ฮะ ไปป่ากันเถอะ
เดี๋ยวเราจะไปจับปลาสะแงะลูก
นัดไหวไหมคะ
สบายมากครับเทปนี้จะเป็นเทปเข้าป่าแล้วเราออกมาจากทะเลเราก็เข้าป่า
เป้าหมายคือเราต้องการหาปลาสะแงะนี่คือเป้าหมายสูงสุด
เป้าหมายสูงสุดคือหาปลาสะแงะแต่กว่าจะไปถึงปลาสะแงะเนี่ยเราต้องหาแบบทำเหยื่อแล้วก็ไปหาปลาสะแงะซึ่งมันก็ต้องอาจจะตอนกลางคืนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่แน่นอนคืนนี้เราก็นอนป่ากันนะครับหลังจากนอนทะเลมาเราจะมาดูกันว่าระหว่างนอนป่ากับนอนทะเลเนี่ยอันไหนมันจะ
เหยื่อ ทรมาน
ทรมานมากกว่ากันไม่ใช่อันไหนสบายกว่ากันนะอันไหนทรมานกว่ากัน
อันไหนลำบากกว่ากันคะพี่
อันไหนเหนื่อยกว่ากันพี่
กับทะเลใช่ไหมครับ
ทะเลกับป่า
ใช่
ผมว่าผมชอบป่ามากกว่า
ชอบป่ามากกว่า
ครับ
แหมก็โจจังเกิลน่ะ
jungle ใช่ใช่นะผมกำลังจะพูดพอดีเลยพี่
โจจังเกิล
โจจังเกิลน่ะไม่ใช่
<laughs> ชอบป่ามากกว่า
โจโอเชียน
เช่นน่ะ
มัน
โจซี
จะร่มรื่นกว่าครับ
ลมลื่นกว่า
อันนี้เวลาเราร้อนร้อนเราก็กระโดดน้ำได้เลยแค่นี้
เออจริง
อ๋อคือ
ล้างหน้าล้างตาอะไรได้เช็ดน้ำทะเลไม่ได้
แล้วเราจะได้ใช่ไหมสะแงะหนูแบบ
เอ่อ
ฝากความหวังมากเลยนะ
แต่เมื่อวานนี้ตอนลงเครื่องพี่มั่นใจมากเลยนะพี่ไม่มีเลยนะ
ตอนนี้เออเลยครับ <laughs> อากาศมันร้อนครับวันนี้เดี๋ยวลองเสี่ยงดูครับ
อ๋อเหรอ ปลาสะแงะมันชอบเย็น
ใช่ครับไปยังชอบเย็นๆครับมันจะกินเหยื่อเย็นๆครับเที่ยงมันไม่กิน
ๆอ๋อ เย็นยังไม่เที่ยงไม่กินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอตอนเย็นๆงั้นเราแวะปั๊มกินอะไรก่อน
เราค่อยเข้า
แวะโรงแรมนอนก่อนดีไหมครับ
ไหม โจจังเกิลเขาจะได้โชว์ฝีมือของเขาแล้วโจโฉคือป่าภาคเหนือ โจจังเกิลคือป่าภาคใต้
ใต้ ทุกที่ครับทุกที่ ทุกที่ด้วยขิงอีกแล้
นี่ทุก คิงนี่
ว ผมไปเหนือผมก็หาได้ครับ
ได้ไหม
ผมก็หาได้ครับ
ได้ไหม
ได้ผมไปเหนือผมก็ได้ผมหาที่ไหนก็ได้
แต่โจโฉบอกว่าพอโจจังเกิลไปเหนือนี่คือเดินไม่เป็นเลยนะ ดูไม่ออกระหว่างถนนกับป่า
ผมนอนหลับเดินหลับตาเลยครับ
เหรอ
ครับ
ไม่
หลับตาได้สองก้าวสะดุด
คิงเนี่ย สะดุดแล้วโจโฉมาที่นี่
ครับสะดุดเหมือนกันครับสะดุด
อยู่รอดไหมรอดไหม
รอดครับ
รอดอยู่
เพราะมีผมอยู่ไง
เอ้ยโอ้ย
ฝากบอกโจโฉด้วยนะครับ
โอ้ยฝากบอกโจโฉโอ้ย
ฝากบอกโจโฉ ฝากบอกโจโฉด้วยฝากบอกโจโฉนะครับมีผมอยู่คุณเลยรอดครับป่าใต้เนี่ย
โอ้ย โอ้ย ถ้าโจโฉมาคนเดียวไม่รอดนะครับ อ้าวทีมงานเราหายไปคนหนึ่งนี่ตัวอ่อนต้องโดนตัดโดนตัด ฝุ่น PM 2.5 ของเรา
ไปแล้ว
ไปแล้วนะฮะให้นางนอนพักให้น้ำเกลือก่อนแล้วเดี๋ยวเรา ไปกันต่อนี่เด็กๆ3คนยังไม่เป็นไรเลยแต่ผู้ใหญ่ไปแล้วหนึ่ง
โหดครับโดนทริปใต้นี้อากาศ
ตอนนี้มีปัญหานะครับ
อะไรนะ
ปลาสังแงะครับ
ปลาสะแงะเหรอ
นู่นต้องไปแงะก่อน
ไม่ได้นอน เก่งมากเลยเอาหมวกไปเก่ง
เอาแล้ว
มา
ไม่เอาแล้ว
มา
เสียงที่เป็นอะไรอ่ะ
มันแค่คอแห้งด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวเราไปกินน้ำแล้วเราก็พักผ่อนเร็ว
อ่ะ
พี่จอเขาจะดับเครื่อง
ไป งั้นไปกับแดน
พี่เขาจะดับเครื่องแล้วมันจะหายใจไม่ออกเร็วมา
นะ ค่อยๆหรอกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอเคไม่ต้องรีบโอเคก่อนหน่อยก่อนหน่อย เรียนเป็นไงบ้างลูกโอเคไหม
เก่งมาก
ไงโอเค
ล่า เหลือล่าแล้วค่ะเก่ง
มาคนที่3ค่ะ
เก่งมากเลย เข้าไปได้ข้างในนะ เย็นสบายมากเพราะว่า มันมีต้นไม้เยอะ พร้อมแล้วค่ะ
เป็ดก่อนเดี๋ยวเป็ดก่อนไหม
เอาละค่ะเราเริ่มต้นแล้วนะคะเรากำลังเดินเข้าป่าดูทางอยู่ตรงนู้นอู้ มาทั้งเดินเลยค่ะ เก่งจริงๆ สงัวสงเงียสงเงาะสงแงะ
เดี่ยวเลย
เขาเอาไปไว้ เขาเอาไปไว้เป็นปลา ตัวใหญ่เหรอครับ
ใช่ครับ
ไปเป็นเหยื่อปลาเหรอ
ปลาเล็กต้องเป็นเหยื่อของปลาใหญ่ครับ แต่บางครั้งปลาใหญ่ก็เป็นเหยื่อของปลาเล็กนะครับ
ยังไงอ่ะ
ก็เราเอาปลาใหญ่ปลาเล่แล้วตกปลาเล็กได้ครับ
อ๋อ เข้าใจไหมคะน้องเดน ไม่เข้าใจไม่เป็นไร เดินเลยเดินตามลุงโจไปลูกไป
ต้นอะไรครับ
อันนี้คือต้นงิ้วเหรอครับ
ไผ่เหรอพี่
ต้นรักกำป่าครับ มันเป็นรัก
ระกำระกำที่มันมีลูกอะนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
มันคือระกำที่เรากินเหรอ
นี่ไงลูกของมันกินไหม
อุ้ยนี่ไง
เฮ้อยากลองกินดูไหม
น้องเดน
เดี๋ยวลองนะ
มาปุ๊บก็ได้กินของกินเลย
อุ้ย อุ้ยเรากลัวลองเอาปะ เอาไหม
มาปุ๊บได้กินเลย
มาน้องเดน
ทานได้ครับ
น้องเลน
แต่ลองดูก่อนรสชาติมันจะเป็นยังไง
ดูนี่สละเหรอไม่สละละกำลูกกินได้พอดีเลยโชคดีเลยอ่ะ คล้ายๆกับสละอุ้ยดูสิ
เห็นไหม เข้ามาได้ไม่เกิน20 เมตรเราก็มีของกินแล้วในป่า
แต่ว่า สละกับละกำมันไม่เหมือนกันนะมันหน้าตาคล้ายๆกันลูกแต่มันไม่เหมือนกัน
ต้นมันก็คล้ายๆกันละ
ครับสละป่าครับ
อ๋อ
ดีนะผมไม่ได้มีมีดสักอันเลย
มีของผมเมียยืมครับแต่ว่ามันทื่อกว่าของผมนิดนึง
ผมไม่ได้ทำอะไรพี่หรอก
เป็นยังไงน้องลิน
ผมเอาเปรียบตัวเอง
เป็นไงครับ เป็นยังไงเปรี้ยว
หวานเกินไปหวานเกินไป
ทำไมคะ ทำไมคะ ใช่เหรอ น้องเดนเป็นไง
น้องเด่นหันหน้ามาหน่อย
เอา น้องยังไม่ได้ยังเหลือคนนึงยังไม่ได้
เด่นน้องเด่นหันหน้ามาหน่อย
ตอนนี้คือมันไม่แน่ใจว่ามันเปรี้ยวหรือมันหวาน
หวาน หวาน
อืม เข้าใจลูกละ
หวาน
ใช่ไหม
น้องยังไม่ตื่น ตื่นนิดเดียวตื่นเลย
กินปุ๊บตื่นเลยลูก
ตื่นปั๊บเลย
ดูเด่นตัวอย่างไปนะถูกไหม
เอาอีกไหม โอ้ไม่เอา ดูหน้าดูหน้า เอาเกลือมาทุก
นี่อร่อยเหอะเปรี้ยวแต่แบบ ชุ่มคอ
ครับ
โอเคนะ
เริ่ม ชุ่มคอมากกินแล้วเนี่ยเสียงมันจะมา
โอเค
ลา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  ลาลา เปรี้ยว
พี่ล่าเป็นไงพี่ล่า
ถ้ากินได้แล้วหน้านิ่งอยู่
ล่าเก่ง
หน้าเก่งอ่ะ
เอาไหมลองเอาไปทำอาหารดูเผื่อได้มีรสแปลกๆเมนู หรือว่า
ลองกินของเอเลนดูสิครับ
ลองกินดูดิครับ
มันเปรี้ยวมันรู้เรียบร้อยบาย
อ่ะ
นี่รู้จักไหมครับนี่อะไร รู้จักไหมนี่คืออะไร นี่
ลำต้น เถาวัน
ที่ อันนี้เป็นเถาปีครับใหญ่กว่าเถาวัลย์
มันมาหลายมันมีหลายปีละ
หลายปีแล้ว
ถ้าวันมันจะนิดเดียว
ถ้าวันมันขึ้นเล็กครับอันนี้เถาใหญ่เถาปีครับ
โอเคพี่ล่า
วันนี้ก็ไปมาช่วยกันเคลียร์ครับเคลียร์แคมป์
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวพี่ล่าไป เราอยู่ตรงนี้กันใช่ไหมพี่
ใช่ครับพักอยู่ตรงนี้ครับ
โอเค
นั่งก่อนไหมนั่งก่อนไหมเหนื่อยไหมเดินกันมา 3-4 ชั่วโมง
พักก่อนพักเหนื่อยก่อน
เหนื่อยก็นั่งพักก่อนครับ
เดินกันมาตั้ง 3 ชั่วโมงเลย ไม่มีน้ำเลย
ลงไปตั้งเยอะ
ใครจะตกบ้างใครจะตกปลาบ้าง
ผมครับ
เดี๋ยวมามีจะให้เอเดนกับคิรินช่วยตกปลาโอเคไหมตอนนี้เรามีผู้ป่วยหนึ่งคน
คุณฝุ่น
น้องไนล่า น้องไนล่าเป็นไรคะ เป็นอะไรลูก หิวข้าวใช่ไหมปวดท้องใช่ไหมคะ โอเคใช่ไหม วิงเวียนศีรษะ
อันนี้มันไม่ได้เรียกว่า <coughs> เป็นหวัดอันนี้มันเรียกว่าหิวข้าว
หิวข้าวโอเค
แต่คนที่เป็นหวัดจริงๆคือญี่ปุ่น
เออ
เอออ่ะเดี๋ยวมัมจะช่วยดูแลในล่าแล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วยลินกับเดนในการหาปลากับลุงโจโอเคไหมไป ในล่าเดี๋ยวเรามาทำที่นั่งก่อนมา
นั่งก่อนครับนั่งก่อนพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวไปตัดคันเบ็ดมาให้ครับ
อุ้ยรอคันเบ็ดก่อนรอคันเบ็ดนั่งพัก
มานั่งตรงนี้ตรงนู้น คุณลุงทำอะไรกันไปดูสิ ไป
ไม่ได้บอกว่าเอาอันที่ตกง่ายๆ
<laughs> ที่ตกปลาเหรอ
เป็ดตกปลา
เบ็ดตกปลาใช่ไหม และทีนี้คือเราเอาอะไรล่อเป็นเหยื่อคะ
หมูสามชั้นครับ
หมูสามชั้นเหรอ
ใช่ครับ
มันกินสามชั้นด้วยเหรอพี่
กินครับ ลองดูครับปลาพวงเป็นปลาที่กินทั้งพืชทั้งสัตว์ครับ
จริง อ๋อ
ได้แหละ
ยาวมาก ทำเป็นตก
มันไม้สนุก
อ่ะ
เหมือนอะไรนะไม้สนุก
นี่คือมีดเราอะ
<laughs> น้องลินเนี่ยเขากำลังทำไม้อยู่ลูกลินรู้ยังเขาใช้เหยื่ออะไรไม่ใช่ขนมปัง
ขนมปัง หอย
ไม่ใช่หอย
อะไร
ไม่แมลง อะไร อะไรสามสักอย่างฮะ
หมู หมู
หมูอะไร
ปลาเพชรอยู่ในนี้นะ
สามชั้นหมูสามชั้น
ใช่เขาเอาหมูสามชั้นไว้ให้ปลากิน
เอาดูหนักไหม
อ่ะฮิรินถือสิ
ปลากินเหรอครับ
ปลากินน่ะลุงโจบอกว่าเขากิน
ได้ไหม
ได้
หมูสามชั้นกิโลละ 300
แต่ใหญ่ไปหน่อยไหม
ฮะ
ปลากิโลละ
ยาวไปใช่ไหม
ยาวไปฮะ
20 บาท
<laughs> ไม่ก็เผื่อไงเผื่อว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้สะแงะก็ได้กินหมูสามชั้นนั่นแหละใช่ไหมลูก
อ่ะลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนเดี๋ยวผมจะลอง
โจแกวางแผนมาแล้วไง
<laughs>
นี่
พี่โจจะลองให้ดูแล้ว
เอาแล้วเหรอ
ลองดูลองดู
มาเดินตามพี่โจไป
ไปแล้ว
ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวผูกแบกให้
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนลูก
ไม่ได้
เดี๋ยวมาแทงหน้า
เอาเบ็ดวางไว้
มาตามพี่โจมาดูก่อนมา
ไปครับ
โอ้โหได้แล้ว
นี่เห็นไหมนี่คือเหยื่อของเรา ตัวแรก
อะไรอ่ะ
ก็ได้แล้ว
ยังไม่ได้ลงมาเลยเร็วมาก
อ่ะซื้อมาเกี่ยว
จริงไหมเนี่ย ซื้อมาเกี่ยว ไม่
งงเลยใช่ไหม
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แค่หย่อนลงไปแล้วมันก็กินเลยคือตอนนี้ปลามันหิวมากพี่รู้ข้าง
งงไหม
หิวมาก
ล่างอะ
ลองดูอีกทีไหม ซื้อนะ
ดูหน้าไอเดนงงเลย
งงไหม
มันปลามันจะมาเร็ว
ลองดูอีกทีไหมลองดูไหม
น้องเดนลองดิ
มันเด่นลง
มันเร็วมากเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวลูกเอาไปใส่ในถุงนี่
รออันนู้น
โอ้ใส่แบบนี้ใส่แบบนี้
มาเดี๋ยว
เฮ้ยเอาเอ้ยใครสอนมา
ใครสอนมาไอเดนแบบเนี้ย ที่ผูกปลาอย่างเงี้ยใครสอน
โจอุ้ย
พี่โจโฉ
พี่โจโฉ
พี่โจโฉบอกให้เอาใช้อย่างนี้ใช่ไหม เอาเดี๋ยวพี่โจจังเกิลจะสอนอีกแบบหนึ่งนี่เห็นไหมนี่เขาเรียกว่าปรับลูกปรับ
แล้วก็อะไรนะจำไม่ได้ละ
พวง
จำไม่ได้ละทำยังไง
ปรับปลวกอ่ะโอเคอ้าวเหยื่อตัวแรกของเรา แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมเอาไปเลย อย่าให้หายแล้วลูกนะเพราะมันเราอาจจะได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวลูก
แต่เมื่อกี้คือเร็วมาก
อ่ะเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ เดี๋ยวบางทีเมื่อกี้อ่ะมันฟลุกไงเดี๋ยวพี่โจ
แต่มันเร็วมากเลยผ่านมาแป๊บเดียวหนูว่ามี ไม่เกิน5 วิอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่โจจะลองอีกที
อุ้ยขอโทษค่ะ
เผื่อครั้งแรกมันฟลุกเนาะ
มาดูนะ อุ้ยแต่ปลามันเยอะจริง
มันมีปลาช่อนตัวใหญ่ด้วยนะ
ตัวไหนครับ
เนี่ยตรงหน้าแถวนั้นเลย
อุ้ยกินแล้ว
นี
อุ้ย่
เหยื่อตัวที่สองของเราก็มาลองดูไหม
เร็วมาก
ลองดูไหม ปุ๊บพอเหยื่อลงไปปุ๊บ
ไม่เล่นก่อน
สวัสดเลยนะ
เอ เดนก่อนแล้วคิริน
เอเดนก่อน
ทำไมอยากกินจัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเดี๋ยวไม่ต้องแย่งกันลูกลูกไอ้กำอีกสองคันกำลังมาลูก
ต้องช่วยกันต้องช่วยกันหา
แต่ว่าไอ้นู้นนะโจไม่มั่นใจนะว่าจะทำได้เพราะว่าคนทำบิดเขาทำมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลยปลาอ่ะ
อันนี้แทงไปเลยเหรอคะ
นี่ ไม่รู้ว่าบิดเขาจะดีหรือเปล่านะ
เอเดนแทงเป็นเปล่า
เอเดนทำเป็นบ้าลูก
แทงเป็น
อย่างนี้ใช่ไหม
แทงตรง
นี่โอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเอาปลากั้งขึ้นมาก่อนนี้แหละ
นู่นไง
ขอลงตัวเอาปลาตัวนี้ขึ้นมา ว้า
นี่ได้แล้ว
ยได้ด้วย
ไงล่ะไงล่ะโอ้เดี๋ยว
เงียงเงียงเงียงปลาดุก
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนภูเขาครับหรือว่าเขาเรียกว่าปลากั้ง
อย่างนี้แซงแงะกินไหมคะ
ตัว อย่างนี้ไม่กินแสดงไม่เคยกินปลากั้งเลย ไม่ได้มันไม่กินมันกินปลาแบบนี้แบบนี้แน่นอนเลยเหยื่อละตัวเหยื่อละตัวหย่อน
ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ยง่ายเนอะ
เฮ้ยเฮ้ยอดอดไม่อดอดไม่อดอดไม่อดไม่อด
อ้าวอ้าว
อันนี้เอาไปหลามเดี๋ยว
เอาไปหลามแปลว่า
เอาไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่ครับ ทำอาหารเดี๋ยวให้
อ๋อ
จับงูหลาม
เชฟปั๊บ เอาใครจะตก
เสียวมาก
เอเดนต่อให้เอเดน
เอาโม่มานี่เลย
กับปลาพวง อะไรเขาเรียกปลากั้ง หย่อนไปลึกๆเล่นข้างหน้าไปข้างหน้า
นั่นแหละ
ไปแล้วน้องเดนเอาแล้วนะ
ตัวใหญ่
เอาหย่อนเลยครับหย่อนเลย
เอาแล้ว
เอาหย่อนให้เอาจับ
อย่าพึ่ง
หย่อนไปตรงลึกๆลิ้น
รอก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนนะพอลุงโจบอกว่าเอาเลยเอาเลยนะไปเลยไปเดี๋ยว
หย่อนประมาณนี้พี่ลินหย่อนประมาณนี้ เบ็ด ประมาณนี้ ฮึบ
เอาเลยโอ้ยเยอะนิดเดียว
เดี๋ยวรอปลาใหญ่มากินรอปลาใหญ่มากิน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะมีแต่ตัวเล็กๆเลยอะตรงนั้นอะ
เดี๋ยว
ใครจะได้ก่อนกัน อุ้ยมันมาเยอะอยู่นะ อุ้ยมันกินแล้วกินแล้วกินแล้วแต่ตัวเล็กๆ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ตัวใหญ่มาก
ว้ายทำไมตัวกระปึ๊ดหนึ่ง
ตอนนี้เราปล่อยมัน
สงสา
เอาได้แล้วเหมือนกัน
ร
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ใหญ่กว่าอีกใหญ่กว่าอีกสุดยอด
ไม่อยาก
เท่เลยเดนยืด
งั้น เดี๋ยวลุงโจไปนั่งให้กำลังใจ แล้วก็ให้ลูกตกเดี๋ยวลุงโจจะไปทำตาเบ็ด ของปลาสะแงะแล้วเราจะไปวางเบ็ดกัน
ปลาอะไรคีรินปลาอะไร
สบายปลาช่อนแล้วใหญ่มาก
ปลากินดีนะพี่รู้ ปลากินดีอยู่นะ
ปลากินหมูอ่ะ ตอนนี้นะเราก็ได้แบบเหยื่อคือปลาเล็กปลาน้อยเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ลุงโจอ่ะเขาเอาปลาเล็กปลาน้อยที่เราตกอ่ะไปเป็นเหยื่อให้ปลาสะแงะเนี่ยกิน ข้างบนเนี่ยทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าไอปลาตัวเล็กตัวน้อยเขาเอาไปทำเหยื่อแล้วต้องไปวางตรงไหนแล้วนานไหมกว่าปลาสะแงะจะกินนะ ไป
โอเคไปสองตาแล้วคนละสองตาในของคุณตาบิดอ่ะ สองตา แล้วก็เดี๋ยวแยกย้ายกันไปหาหมาย เดี๋ยวเราไปเอาตัวใหญ่ ผู้ชนะคือตัวที่คนได้คนตัวใหญ่ ปริมาณเราไม่เอา
ขอแค่ได้
ขอแค่ได้อะ
ขอให้ได้นะ
ขอแค่ได้แค่นั้นพอพี่กิริน
เขาไม่เอาใหญ่เล็กไม่เอาใช่ไหมขอให้ได้นะ
พี่โจครับพี่โจตอนแรกเอเลนจะเลือกพี่โจแต่คิรินจองไปก่อนแล้ว
ไม่ได้เราถ้าเราแพ้เขาเราทำไง
ถ้าใครแพ้จะต้อง ทำกับข้าวให้คนที่ ชนะกิน เราจะไปตรงไหนดีครับพี่โจ
เดี๋ยวลงไปที่แอ่งน้ำครับแอ่งน้ำตรงนี้แถวๆนี้
โอเค นะครับส่วนใหญ่ปลาสะแงะมันจะอยู่แถวๆไหนนะครับ
ใต้โขดหินครับ
แสดงว่ามันชอบแอบ
ใช่มันชอบแอบครับ มันไม่ใช่เป็นพวกปลาล่าเหยื่อไล่ล่าเหยื่อมันเป็นพวกปลาที่แอบดักเหยื่อครับ
ก็เหมือนเราสิดักเหยื่อ
ใช่เรามาดักเขา
แบบนี้เราต้องค้างคืนเอาไว้หรือว่าแค่ตอนเย็นค่อยมาเอา
เดี๋ยวเราดักสักครึ่งชั่วโมงเราก็ไป มา
กลับมาดู
ครับ เห็นไหมเอากระโปรงให้พี่ดู
โอ้โหปลาช่อนนะเนี่ย
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรามาตกเลยตกไปเดี๋ยวไปกวนมันเดี๋ยวเรามาตก
เดี๋ยวเรากลับมาตกนะครับ
ถึงมาเราก็จะได้ ไป ตามพี่โจไป
รู้ยังครับตอนนี้เราอยู่บนภูเขา
คิดว่าเราจะได้ตัวใหญ่กว่าเขาไหม
ใช่
ลองเดาดิแล้วฝั่งนู้นจะเป็นไงบ้างฝั่งนู้นอ่ะคิดว่าฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
ครับครับ เราจะไปกิน เลี้ยว3ตัวแล้วถ้าเหยื่อเราหมดเราก็ไปเอาอีก 3ตัว
เอามาใส่ ใช่ครับลูก
แล้วก็ไปอีก3ตัวเรื่อยๆ
ใช่ มันไม่มีสูตรตายตัวปลาทางเนี้ยแค่เราหาหมายที่คิดว่า มันมีตัวโอกาสที่เราจะได้คือสูงมาก คือซึ่งพวกปลาทางเนี้ยมันจะชอบอยู่แบบ
อยู่ตรง มันจะแอบตรงหิน
อยู่แบบโพรงหินมันเนี้ยแต่ไม่ใช่แบบนี้นะเดี๋ยวข้างล่างนี้ เดินเดินได้ไหมลูก
เดิน ได้ครับแค่รองเท้ามันลื่น
ถอดรองเท้าเลยไม่เป็นไรตรงเนี้ยเดินสบาย
เอเดนคิดว่าเอเดนจะได้หรือใครจะได้ก่อน
เองคิดว่าเราได้ก่อน
มา
ทีมเราเก่งเหรอ
เอากระโดดขึ้นก้อนหินก้อนนี้
แน่ใจ
ลองให้ดี
เสร็จแล้วเราเล่นน้ำเลยพี่ล่า
เราไปตรงไหนคะ
จบเลย ถ้าลงเล่นน้ำนี่จบเลย
ไปตรงไหนอะคะ
ไหนปลาเหยื่อเขาไหมปลาเหยื่อเราอะ
ล่าอยู่กับพี่เอ็มนะ
นั่นอยู่ไหนทุ่ง
ไปเหยื่อเรา
ล่าเขาไปไกลมากเราไปตรงไหนบอกไปสิ
ตรง
เราเดินไปประมาณ5 ก้าวถึง
พี่ล่า เน้นจับปลาหรือเน้นใกล้แต่ถ้าลูกเดินน่ะลูกจะได้ปลา 100% เลยนะแต่ถ้าตรงเนี้ยอาจจะนิดได้นิดเดียว เอาไงดี
ตรงนี้แหละ
ฮะ
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ขี้เกียจเดิน
นะคะ
ลำบากไหมครับตกปลาสะแงะคิริน
บาทนะครับ พี่โจครับพี่โจกำลังจะทำอะไรอะครับ
กำลังดูหมายอยู่ครับดูโพรงปลาว่าปลามันจะนอนอยู่บ้างหรือเปล่า เอาลองดู
เอาลองดูนะคิริน
ไปหินนี่เลยนะไปหินนี่นะ
ใต้หินเลยนะปล่อยใต้หินเลยนะ
ได้เลยพี่
นี่เกี่ยวแบบนี้นะ
โอเคครับ
แล้วหย่อนตรงนี้เลย โอเคจำไม่ได้นะจำไม่ได้นะเดี๋ยวเวลามากู้เบ็ด ตอนนี้มีสุดแต่ว่าน้ำไม่ลึก
ตัวไหนครับก้อนนี้ครับ
ฝั่งนี้
อ๋อแสดงว่าปลาสะแงะมันเป็นปลาที่ชอบอยู่น้ำลึกเหรอ
ไม่ลึกครับไม่ลึกมากแต่ว่าขอให้มีถ้ำแล้วมันอยู่ได้ เอานั่งเลยครับนั่ง
พี่โจคิดว่ามันจะได้ไหม
ไม่มั่นใจแต่ว่าก็น่าจะได้อ่ะ
พี่เห็นซ้ำสองตัวเลย
ใช่
ทำไมอ่ะ
เอาตัวใหญ่ไหม ถ้าตรงนี้เป็นถ้ำนะอาจจะมีตัว แอ่งนี้ถ้าเป็นถ้ำนะ
พี่ว่าเป็นป่ะครับ
100% ไม่แน่ใจไม่เคยดำลงไปดู แต่ตรงนี้มันจะถ้ามันมีเพิงแล้วมันคาวๆนี่มันจะไล่มาเอง ขอไม้ไผ่ให้ผมก่อนนะ
อันนี้เหรอครับ อ่ะคิรินแป๊บนึงนะ
โอเคไป
กลับฐาน
โอ้ตรงนี้น่าลุ้นกว่า
ตรงไหนครับ
นี่
เปลี่ยนไหมพี่
ตรงนี้น่าลุ้นกว่านะ
เปลี่ยนที่ไหมครับพี่โจเปลี่ยนที่ดีไหมครับทีม
เดี๋ยวลองดูไหมพี่
ฮะ
หรือว่าเราจะทิ้งไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาดักตรงนี้ใหม่อีกรอบนึง
ทิ้งก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวไปหาปลาเหยื่อแล้วก็เข้าไปดักซ้ำก็ได้
ไป
เอเดนคิดว่าได้กี่ตัว
4 ตัว
4 ตัว
หรือ3 ตัวนั่นแหละหรืออันเดียว
พี่ป้าไปเดนบอกว่า3 ตัว
โอเคเอเดนเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน รู้เรื่อง เสร็จแล้ว
แค่รอใช่ไหม
ไปรอตรงนู้นเลย จริงๆอ่ะข้างบนอ่ะมันมี ที่ตกเยอะแยะเลยแต่ เด็กเดินขึ้นยากเพราะว่ามันเป็นน้ำตก
ไปเลย นั่นแหละ
น้องวางเองไหมครับ
ได้เป็นคนโยนเลย
ไม่เอา
เนี่ย ทำแบบนี้เนี่ยเป็นคนโยนเลย
ลูกสาว
ไม่ทำอะไร แต่พอตกปลาได้เสร็จปุ๊บเป็นคนเอาไม้ทุบหัว
ใช่ครับ
โยนเลย
โยนไปเลย โยนลงไปในน้ำเลย
ถ้าไม่ได้โยนมันก็อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเราก็เหยียบไปใกล้ๆน้ำสิ
โยนลงไปในน้ำเลยไป
เราเหยียบไปใกล้ๆน้ำโยนไปเลยเหวี่ยงโยนลงไป
มาช่วยมา 1 2 3ลากปล่อยนะปล่อย
ก็ผูกไว้แน่น
ๆอ๋อผูกเอาไว้ ถ้ามันกินมันจะกระตุกเหรอ
ดึงสายตึงไปเลยครับ
โอเค ทำไมพี่แอมถึงเลือกตรงนี้
เพราะตรงนี้เคยได้ตัว เคยได้ตัวครับตรงนี้มันอาจจะมีตัวใหม่มาอยู่
วิธีนี้กับวิธีของพี่ปั๊บนี่คือต่างกันเลยของพี่ปั๊บคือเขาเอาน้ำที่มันแบบไหลๆแล้วก็ตรงใต้โขดหิน
อันนั้นเหมือนโจโฉ
โจโฉได้ไหมวันนั้น
ไม่ได้
ไป ของพี่โจไปไหนนะ
ไกล
ไกลเลยเหรอ
สงสารลินมากเลย
เนี่ยดีใจแทนไนล่า
ไนล่าคะ
อีกตัวหนึ่งตรงไหนครับพี่ฝั่งนู้น
ตรงนี้
ไม่ได้เน้นได้หรอก เน้นแบบขี้เกียจอ่ะ
เน้นได้ทำ เนี่ยดูดิปลามาแล้วนะ
กุ้งเอาไปแล้วจ้า
แล้วเราก็เล่นน้ำตรงนี้ไม่ได้
นี่ไปอีกแล้วกุ้งอีกตัวหนึ่งไปอีกแล้ว
เขาจะออกมากินกุ้ง
กุ้งมันกินอย่างเมามันเลยเหรอพี่
หลายตัวด้วย
แดดว่าใครได้
เขาทำคนละแบบ คืออย่างพี่เอ็มอ่ะ2เบ็ด2ตัว เบ็ดละตัวของพี่โจเนี่ย1เบ็ด3ตัวเลย
พี่ปั๊บหนึ่งเบ็ด3ตัวใส่เหยื่อเข้าไปใน
เหยื่อ3บาท
ทำเหมือนพี่โจ ก็มีแค่ทีมไนล่าคนเดียวที่แยก
ใครก็ได้แหละขอให้ได้เถอะปลาสะแงะมาถึงป่าขนาดนี้แล้วอ่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่ขอให้ได้เถอะอยากเห็นหน้าเนอะ
เฮ้ยแม่รู้อย่าเดินลงน้ำนะเว้ย ไม่ได้นะหมายเด็กนะ
ปั๊บปั๊บเล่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 เดี๋ยวลื่น เอาของเราง่ายๆดีกว่าเอาตรงนี้แหละ เอาใกล้ๆนี่แหละของเราเอาใกล้ๆ
เดี๋ยว
โอเค
พี่กายเดี๋ยวสักประมาณตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้4 โมง 4 โมง 6 นาที
4 โมงสัก5 โมงแล้วเรามาดูอีกรอบถ้าไม่ได้เราค่อยเลื่อน
ลองดูก่อนไหม เอาไหม
5 โมงก็คือเดี๋ยวเลื่อนหมาย
ใช่ครับ
ถ้ามันไม่ได้เราขยับหมายไป
โอเคโอเคคือ1 ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยขยับ
แน่นมาก
ลงตรงปากมันเลย
เดินไปนั่งพักกันก่อน
ไปนั่งพักกันก่อนไปเดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวปลามันจะไม่กินเหยื่อ
เดี๋ยวเราเสร็จแล้ว
ทางนี้ แต่ละก็ ทางนี้เนี่ยต้นนี้อย่ากระโดด
ในล่าจะกระโดดอยากกระโดดในล่าไม่กล้าโดด ลูกลิงเนาะ
ที่กินหมายแล้วที่ตัวมาวาง
ไม่อยู่ทางเดียวที่จะฝ่าไปได้อะ
ทำยังไงครับลงน้ำ
ลงน้ำสิครับ
ขอฝั่งโน้นก่อนไหมลงน้ำ เขาห้ามเราลงนะ
เขาห้ามเราลงเนี่ยเพราะเขาดักอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ไง
เราอย่าไปโกงเราต้องชนะแบบใส
ๆเราไปทางเดิม
เราไปกู้ตาแรกของเราก่อน
ใช่
ได้แล้วตอนนี้
ไม่ได้หรอกพี่มันเร็วเกิน
เดี๋ยวก็รู้ หมายนั้นไม่เคยพลาด ถ้าจะพลาดก็ครั้งนี้แหละ
อุ้ยกิลิน กิลินได้อะไรมา
ไอ้กุ้ง
กิลินได้อะไรมา
กุ้ง
ดูดิ
ตัวใหญ่ด้วย เราจะเอาปลาสะแงะแต่ได้กุ้งมาครับ ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่มากเลย
ดูเทียบกับนิ้ว
กินกุ้งเยาะเย้ยเขาดีกว่า
อ๋อบอกเราจับกุ้งด้วยมือเปล่าเลยนะ โอเคไหมไป
ข้างล่างครับ ผมมีอะไรจะมาอวดอย่าบอกนะ
ใช่หรอ
ลงไปดิลงไป
ไม่มีอะไร
ลงมาเร็วลิน
อย่าบอกนะ
แดดตื่นเต้นมากอีลิน
ได้ปลา ไม่ใช่สังแงะ แต่มันดีกว่าสังแงะ
ปลาอะไรอ่ะ
กุ้งอะไรกุ้งอะไร
หรือพวกกุ้งภูเขา
ให้แดดดูดิมันไม่มีกล้ามด้วยให้แดดจับดิ
แต่ดิ
มันไม่มีหนามอ่ะ
มันไม่มีหนามด้วย แล้วตรงนู้นอ่ะปกติมันจะเป็นสีม่วงคราวนี้มันเป็นสีดำ
อ้าว จับอันนี้จับตัวนี้ยังไงคิริน
ก็จากปลาสะแงะเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันออกมาเป็นกุ้ง
กุ้งมากินเหยื่อใช่ไหม
กุ้งมันมากินปลา
เล่นน้ำไหม
เล่นสิครับไม่เล่นได้ยังไงอะครับ
สไลด์ลงไปเลย
3 2พี่ถอดเสื้อก่อนดีกว่า โอ้ย เย็นเย็น
ไม่ได้เล่นแล้วเต็มที่เลย
โอ้โหไม่กล้าเลย มันมีป่าไหมเนี่ย
ใหญ่มาก
เย็นมาก
ล่างมันคือแมงปอไม่ต้องกลัว